คลิกเข้าไปที่ Account แล้วเลือก Account Setting ในส่วนนี้สามารถปรับเปลี่ยนค่าที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของเราได้ เปลี่ยนชื่อ Password เปลี่ยนอีเมลที่ใช้ในการเชื่อมต่อตั้งค่าความปลอดภัยให้กับบัญชีอย่างหัวข้อ Account Security หากเปลี่ยนเป็น Yes ระบบจะมีการตรวจสอบเมื่อมีการใช้คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆ หรืออุปกรณ์อื่นๆ ในการล็อกอินเข้ามาที่บัญชีของเรา และรายงานให้ทราบทันทีผ่านทางอีเมล ส่วนที่หลายคนไม่ค่อยชอบก็คือการแจ้งเตือนไปยังอีเมลเมื่อมีความเคลื่อนไหวใดๆบน Facebook ตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ใน Notification ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเมื่อมีคนแอดเราเป็นเพื่อน เมื่อมีคนแท็กรูปภาพของเรา เมื่อมีคนชวนเราไปร่วมกิจกรรมใดๆ หรือเมื่อมีการแจ้งเตือนจากแอปพลิเคชันที่ใช้บน Facebook หากไม่ต้องการให้แจ้งเตือนใดๆกับอีเมล ให้เอาเครื่องหมายถูกออกให้หมดเลยก็ได้ มาดูในเรื่องความเป็นส่วนตัวกันบ้างนะครับ คลิกที่ Account แล้วเลือก Privacy Setting ในส่วนนี้แบ่งการแชร์และเข้าถึง Facebook ของเราจากคนอื่นไว้ สาม กลุ่มก็คือทุกคนเพื่อนของเพื่อน และเฉพาะเพื่อนเท่านั้น หากส่วนไหนต้องการให้ส่วนตัวมากหน่อยก็เลือกที่เพื่อนเท่านั้น แต่ส่วนไหนที่ต้องการแชร์ให้คนทั่วไปได้รับรู้ก็เลือกไปที่ทุกคนก็เท่านั้นเองครับ ถึงประโยชน์ในการเชื่อมโยงเพื่อนผ่านเครือข่าย Facebook นั้นมีมาก แต่หากมีคนเอาไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม ก็จะเป็นภัยทางโลกออนไลน์ได้ เราเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนควบคุมเนื้อหา และเรื่องราวของตัวเราเองบนโลกออนไลน์ได้ดีที่สุดครับ